มชาติไทยก็เตรียมตัวต่อเนื่องนะครับเดินทางย้ายเมืองหลังจากเกมกับซีเรียเพื่อมาเจอกับทาง UAE นะครับมาโน่ยืนยันว่าไม่ได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นแน่ในการเล่นเกมนี้กับ UAE ซึ่งแน่นอนนะครับทีมไทยก็หวังจะได้ผลการแข่งขันที่ดีครับ ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกนะครับเดินทางจากดูไบไปที่อาบูดาบีนะครับเตรียมความพร้อมเล่นกับทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหลังจบเกมแรกเนี่ยแพ้ซีเรีย 1-3 มาโน โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าเกมกับซีเรียเนี่ยสกอร์น่าผิดหวังแต่ว่าทีมไทยเล่นได้ดีทำงานหนักกับทุกคนแล้วก็สมควรได้ผลการแข่งขันที่ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าครองเกมแล้วก็คุมเกมได้หมดเลยมาโน่ก็ยังพูดถึงการเลือกปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูตัวจริงของทีมชาติไทยก่อนจะมีส่วนกับการเสีย2ประตูกับซีเรียนะครับบอกว่าเป็นเพราะมีผู้รักษาประตูฝีมือดีอยู่3คนและก็เป็นการให้โอกาสในการลงเล่นขณะที่เกมกับ UAE มาโน่จะเช็คอาการเหนื่อยล้าอาการบาดเจ็บแต่ว่า11ตัวจริงในเกมที่แล้วก็ควรจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสู้กันได้ดีซึ่งทีมชาติไทยจะยังเล่นในสไตล์เดิมด้วยการครองบอลและเปิดเกมรุกเข้าใส่ UAE เหมือนกับเกมเจอซีเรียครับ นัดสุดท้ายสำหรับภารกิจช้างศึกบุกแดนอาหรับนะครับรวมพลังคนไทยมาเชียร์ไทยให้กึกก้องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ถ่ายทอดสดฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องฟีฟ่า เดย์จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับคือวันที่ 28 มีนาคม UAE ครับพบกับทีมชาติไทยเริ่มถ่ายทอดสดเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็จะแข่งขันเวลา ตี 1นะครับ ก็ย้ำว่าไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอาจจะดึกหน่อยนะครับอย่าลืมเปิดดูกันนะครับเพื่อส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับ ส่วน U23 ครับอีกชุดหนึ่งของทีมชาติไทยลงทำการฝึกซ้อมต่อเนื่องแข่งขันโดฮาคัพที่กาตาร์นัดชิงอันดับ3เจอกับคูเวต 28 มีนาคมเหมือนกันเวลาตี 3นะครับจบชุดใหญ่ต่อ U23 เลยนะครับการฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและการแก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมล่าสุด เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ครับนักเตะชุดนี้ก็บอกว่า2เกมที่ผ่านมาเป็นเกมที่ดีก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขกันในเรื่องของความฟิตเนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสลงสนามต่อเนื่องไทยลีกหลายคนก็เชื่อว่าจะเอามาปรับใช้ตรงนี้ได้แล้วก็บอกว่ามีเอกนิษฐ์ปัญญาเป็นไอดอลครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเล่นในต่างประเทศ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกมต่อไปกับคูเวตก็หวังว่าจะเอาชนะได้ครับ ส่วนดราม่าซีเกม 2023 ยังไม่จบนะครับล่าสุดบิ๊กต้อมธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยก็บอกว่าปัญหาอีกเรื่องที่เจอในตอนนี้คือเจ้าภาพส่งหนังสือเชิญผู้ตัดสินของแต่ละสหพันธ์กีฬาแต่ว่ากลับไม่มีเบี้ยเลี้ยงหรือว่าที่พักให้นะครับคือขอความช่วยเหลือมาให้ส่งผู้ตัดสินไปช่วยครับก็ทำให้หลายสหพันธ์เนี่ยลังเลที่จะออกค่าใช้จ่ายส่งผู้ตัดสินไปตัดสินซีเกมในครั้งนี้ครับโอ้มันก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับเจ้าภาพจริงๆต้องดูแลทั้งหมดนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีเบี้ยเลี้ยงอย่างน้อยก็ต้องจองที่พักให้แต่ว่าคราวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับสอบถามกลับไปก็ยืนยันว่าเจ้าภาพไม่มีงบประมาณในส่วนนี้หากผู้ตัดสินต่างชาติจะมาต้องจ่ายเงินเองซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาเพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเจ้าภาพอาจจะใช้ผู้ตัดสินภายในประเทศลงทำหน้าที่ใน4เกมเองครับ ซึ่งคุณธนานะครับก็บอกว่าเจ้าภาพกัมพูชาจะมีการวิ่งครบเพลิงทุกๆประเทศโดยไทยจะวิ่งกันนะครับ17 เมษายนสำหรับเวลาที่ มีก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะเชิญนักกีฬามาวิ่งสัก300ถึง500 คนนะครับโดยรับไม้ต่อจากสิงคโปร์แล้วไปที่พม่ารายละเอียดเพิ่มเติมจะมีการประชุมกับกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง 4 เมษายนครับ แบดมินตัน BWF World Tour ระดับซูเปอร์ 300 นะครับสวิสโอเพ่นที่เมืองบาเซลสวิตเซอร์แลนด์รายการนี้มีนักแบดไทยเข้ารอบชิงเพียงหนึ่งเดียวก็คือน้องหมิวพรปวีช่อชูวงศ์นะครับมือ 11 ของโลกและมือ 6 ของรายการในประเภทหญิงเดี่ยวก้าวชนะนักกีฬาจากเดนมาร์กไป 2 เกมรวดนะครับคว้าแชมป์พร้อมกับเงินรางวัล 535,500 บาทนะครับก็ถือเป็นแชมป์ BWF World Tour รายการที่ 2 ในชีวิตต่อจากสเปนมาสเตอร์เมื่อปี 2020